ใครบูชาพระพิฆเนศสามปางบ้างคะ พระพิฆเนศท่านเป็นผู้สร้างผู้รักษาและผู้ทำลาย ไม่แนะนำให้บูชาสามปางนะคะ คุณจะบูชาหนึ่งปางสองปางสี่ปางได้เลยนะคะ แต่ไม่แนะนำให้บูชาสามปางค่ะสำหรับปางที่พิณอยากแนะนำให้บูชาที่สุดนะคะ นั่นก็คือปางประทานพร ซึ่งปางประทานพรเหมือนกับแก้วสารพัดนึกเลยนะคะ บางทีบางครั้งเราอยากได้ความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภ บางคนอยากมีโอกาสช่องทางสิ่งดีๆเข้ามา ให้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศเลยค่ะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์สายมูใบนี้นะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ทั้งด้านในและด้านนอกของกระเป๋าสตางค์นะคะ ลงทองทั้งด้านในและด้านนอกค่ะ เป็นการลงทองสองรอบนะคะ พินขออนุญาตจับให้ดูนะคะ ลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์ ซึ่งจะทำให้พุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ ติดแน่นใช้ได้คุ้มทนนานหลายปีนะคะ หางซิปยิงเลเซอร์แปะ infinity นะคะ อีกหนึ่งความเป็นมงคลที่จัดให้ครบในกระเป๋าสตางค์สายมูรุ่นนี้